สวัสดีครับ พวกเรา Aow-unda ครับ ก็ที่เราได้มารวมตัวกันนะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์ของวิชา Pop Song Writing ครับ ก็คือต้องเล่นคอนเสิร์ตเพลงที่ตัวเองแต่งมา เรารวมกันเล่นดู แล้วก็สนุก แต่งเพลงใต้อะไรแบบนี้ครับ เล่นเพลงร็อกก็ มาเป็น Aow-unda เนี่ยครับ
ภาคใต้ครับ มีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งอ่าวไทย ฝั่งหนึ่งอันดามัน ครับ แล้วก็ นำชื่อนั้นมารวมกันเป็นอ่าวอันดาครับ ผมคิดว่าสื่อถึงภาคใต้ได้สมบูรณ์แบบ ที่สุดแล้วครับ
ยังไง ก็ได้แต่ร้องร้องร้องตะโกนบอกฟ้าว่าไอ้ยะลังกา เธอน่ารักไอ้ยะลังกา เธอสวยนะได้แต่แลได้แต่ชอบแต่ไม่เคยทำไรเลย เรามันคนพันนี้ จะทำอะไรก็กลัวไม่ดี ลองมองดูข้างใน จะมีบ้างไหมใครมองข้างใน เรามันคนไม่ทราบอะไรจะทำอะไรก็กลัวไม่งาม ก็กลัวเจ็บกลัวช้ำกลัวทรมาน ก็กลัวไปสักทุกอย่าง กลัวจนไม่กล้าทำไร คำ เลยเลยที่คนเฉยเฉยไม่เคยได้คิ คือคิดจะบอกไป ว่าจะชอบยังไง ก็ได้แต่ร้องร้องร้องตะโกนบอกฟ้าว่าไอ้ยะลังกา เธอน่ารักไอ้ยะลังกา เธอสวยนะได้แต่แลได้แต่ชอบก็ได้แต่ร้องร้องร้องตะโกนบอกฟ้าว่าไอ้ยะลังกา เธอน่ารักไอ้ยะลังกา เธอสวยนะได้แต่แลได้แต่ชอบแต่ไม่เคยทำไรเลย
คือด้วยด้วยความที่ไอซ์กับเอิร์ธเขาคือทำกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับ คือตอนนั้นผมก็เคยฟังว่าแบบ เฮ้ย เจ๋งว่ะอะไรเงี้ยคือมันมันเจ๋งมากคือตรงที่แบบ คือผมซึมซับศิลปะที่เขาพยายามเนี่ยต้องการที่จะสื่อให้ให้คนฟังให้คนทุกคนฟังว่าแบบเออให้เราจังหวัดเรามีดีนะเราเป็นคนภาคใต้นะเรามีดีนะคือผมสามารถรับตรงนั้นได้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ทำต่อดีกว่า ทำเถอะทำทำให้มันสู่ตลาดกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับลุยให้มันสุดทางกันไปเลย
ใช่ ก็เลย เหมือนว่าอยากออกตลาดจริงนะ อยากแบบทำลองตลาดจริงว่าเราก็เรียนพวกวิชาที่ต้องไปสู่ตลาดเพลงอยู่แล้วครับ
ก็ได้แต่ร้องร้องร้องตะโกนบอกฟ้าว่าไอ้ยะ
ไอ้กับเอิร์ธจะเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับพ่อแม่ก็สนับสนุนนะครับก็ภูมิใจในตัวลูกทั้งสองคนนะครับ
ตัวผมเองก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วครับคือที่บ้านก็ไม่ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามอะไรครับ แล้วก็มามาตัดสินใจที่จะเลือกเลือกมาเดินทางสายนี้คือตอนม หกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คุยกับที่บ้านเนี่ยคือจะจบไปทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีตอนนั้นมีความที่แบบไม่ลงล็อกกันบ้างอะไรก็แบบ ผมก็พยายามคุยแล้วแบบว่า ก็ขอเรียนดูแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกว่าอนาคตผมจะเป็นยังไงตอนนี้สามารถบอกได้ครับว่าอนาคตผมต้องเดินทางสายนี้ครับ
ชีวิตดู
ไม่อดตายแน่นอนนะ
ชีวิตดูเศร้าๆ
ผมก็ก็ตอนแรกก็ยังไม่คิดไม่ออกว่าจะเดินทางสายไหน แต่พอประมาณมปลายครับก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาทำเพลงเองรู้สึกว่าอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราอยากทำว่าที่บ้านผมไม่เห็นด้วยเลย <laughs> ผมคือคือแบบทะเลาะกันอยู่นานนะครับ แต่ผมบอกว่าจะพิสูจน์ให้เขาเห็นนะครับ ว่าผมทำได้ครับ
อย่าบอกคุณพ่อคุณแม่ ของผมก็เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนมต้นเลยครับ ทางบ้านก็สนับสนุนดีครับ
จริงๆทางบ้านเขาเขาจะไม่สนับสนุนให้แบบว่ามาเรียนแบบจริงจังให้เป็นอาชีพอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าพยายามพิสูจน์คือเอาเอาผลงานที่เราเรียนไปให้เขาฟัง
มีผลงานให้เขาเห็น ที่แบบว่าออกสื่อหรืออะไรเขาเห็นแบบว่าให้เขาเชื่อว่าเนี่ยผมทำได้
คือมันไม่ใช่โชคเสมอไปคือมาจากความพยายามของเราคือผมเลยวิ่งวิ่งใส่หางานวิ่งหาโอกาสครับ ก็ไขว่คว้าทุกโอกาสที่เดินเข้ามาในชีวิตเลย
แต่ไม่เคยทำไรเลย เรามันคนพันนี้ จะทำอะไรก็กลัวไม่ดี
หลังจากผลงานออกไปนะครับ ก็ ทางครอบครัวก็ภูมิใจครับ เพราะว่า ก็สำหรับการโปรโมทแค่ Facebook อะครับหมื่นกว่าหมื่นสามพันวิวครับ มันก็ถือว่าเยอะสำหรับเรามาก คือตอนแรกมันก็มีคน คิดเล่นๆว่าแบบเราจะทำอะไรได้ขนาดนี้แบบว่าแบบโดนดูถูกเพราะมันเป็นเพลงที่สังคมตอนนี้คือเพลงแนวนี้มันไม่ได้ที่จะกว้างมากนะครับ แต่มันออกมามันก็แสดงว่ามีคนติดตามเราอยู่
ก็พ่อแม่ก็ภูมิใจอะครับมา บอกทุกวันว่าคลื่นวิทยุนี้มี จะเปิดเพลงให้ก็ส่งอีเมลมาให้เราก็ส่งเพลงกลับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพ่อก็จัดการ add Facebook ดีเจต่างๆเลยครับ add แล้วก็
ได้
พูดโน้มน้ำโน้มน้าวใจให้เขา เปิดให้นะครับให้เปิดให้ได้
พอฟังปุ๊บเขาก็จะแบบ ดี บอกดีโอโอเคดีผมก็เออดีใจส่วนหนึ่งละดีโอเค
เวลาให้เขายิ้มเขาสามารถมองผมแล้วยิ้มได้ครับว่า ผมสัมผัสถึงอนาคตที่เรากำลังจะมีไปข้างหน้าได้อย่างเงี้ย
คือทุกคนวัยรุ่นทุกคนมีความฝันอยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะทำมันหรือเปล่า แล้วเราคือมีโอกาสมาเรียน production เนี่ยครับการทำเพลงแล้วมันเป็นโอกาสที่ดีที่ เราจะทำผลิตภัณฑ์เพลงเนี่ยออกมาได้เป็นจริงตามฝันเราครับคือเรื่องทำตามแฟชั่นไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าเพลงเราก็ไม่ได้ที่จะวัยรุ่นจะฟังง่ายครับ
ก็ได้แต่ร้องร้องร้องตะโกนบอกฟ้าว่าไอ้ยะลังกา เธอน่ารักไอ้ยะลังกา เธอสวยนะได้แต่เลได้แต่ชอ ก็ได้แต่ร้องร้องร้องตะโกนบอกฟ้าว่าไอ้ยะ
ทำตอนแรกนะก็ทำให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ย เพื่อนกลุ่มเล็กๆ เพื่อนก็จะสนับสนุนเราดูเออ feedback โอเคอะไรเงี้ย ก็เลยแบบทำเริ่มจัดการ แต่งเป็นเพลงโปรเจกต์ที่จะส่งอาจารย์ เริ่มจริงจังขึ้น เริ่มมีการโปรโมท เริ่มอะไรแบบนี้ครับ YouTube อะครับ หรือเป็นอะไรที่ดีมากที่วัยรุ่นตอนนี้เขา ได้เผยแพร่ผลงานตัวเองผ่าน ภาพเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้ครับก็มีคนหลายคนที่ ทำให้คนรู้จักได้ผ่านทาง YouTube อะครับทำมาก็ทำสนุกสนุกนะครับตอนแรก เอ็ม วี แบบทำเล่นๆถ่ายกันเองสองคน อยากให้มีสองคนอยู่ในวิดีโอก็เลยสลับกันถ่าย <laughs> แล้วมาตัดต่อ อายุวงตอนนี้หนึ่งปีสิบห้าวันครับโดยประมาณ
ตอนตั้งวงใหม่ๆก็ ฝันไว้ว่าแบบอยากจะไปทัวร์คอนเสิร์ตอะครับทั่วประเทศเลยอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าอยากอยากเที่ยวด้วย <laughs> เที่ยวใต้อะไรเงี้ยครับ
อยากมีแฟนแฟนๆเยอะๆครับ
ผมอยากให้ คนกรุงเทพได้ฟังเพลง ที่เป็นท้องถิ่นมากขึ้นครับ
ก็เพลงที่คิดว่าปล่อยแล้วออกออกมาแบบว่าคนฟังเยอะมากๆเลยก็จะเป็นไอยะ
ที่คนเฉยเฉยไม่เคยได้คิดคือคิดจะบอกไป ว่าจะชอบยังไง ก็ได้แต่ร้องร้องร้องตะโกนบอกฟ้าว่าไอ้ยะลังกาเธอน่ารักไอ้ยะลังกา
เพราะว่า เอ็ม วี ปล่อยมาแบบ แค่อาทิตย์เดียวก็จะเป็นหมื่นอยู่แล้วครับผมว่าน่าจะเป็นจาก คนที่ฟังแล้วชอบครับแล้วก็ เผยแพร่ด้วยการแบบปากต่อปากครับช่วยแชร์เฮ้ยตรงนี้นะอย่างนี้นะพอคนอีกคนนึงฟังก็เฮ้ยเจ๋งก็เผยแพร่ไปเรื่อยๆครับ
อาจจะด้วยความที่ผมไม่ไม่เป็นคนที่ตั้งตั้งเป้าไว้สูงอยู่แล้ว ว่าจะต้องขึ้นแสนหรือขึ้นล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีคนมาดูเห็นห้าสิบคนห้าสิบวิวเราก็เราก็ดีใจคืออย่างน้อยมีคนฟังอะ
อ่าคนฟัง
เศร้าอยู่เนี่ยคนเดียว
อ่าหน้าที่ในการทำงานนะครับส่วนหลักๆของเพลงมาจากไอซ์อะครับไอซ์ก็จะมีตัวคอร์ดกับ เนื้อร้องมาให้อะไรเงี้ยครับเมโลดี้เขาก็จะให้ผม คิดลายกีตาร์ให้ครับผมก็จะอ่านลายกีตาร์ให้ครับ
ส่วนใหญ่ผมจะร่วมร่วมเรียบเรียงกับไอซ์อีกทีหนึ่งครับคือผมจะอัดเบสให้อะไรเงี้ยพออัดเสร็จปุ๊บก็จะมาคือจะเราจะไม่อัดเสร็จแล้วคือเสร็จเลยจะมาคุยกันอีกครับว่าแบบ เออเดี๋ยวแก้อะไรตรงไหนตรงนี้ดีไหมตรงนี้เพิ่มท่อนตรงนี้ครับ
อืมคือทำ demo ก่อน
คือจะเป็นเหมือนตัว demo ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลังกาเธอน่ารักไอ้ยะลังกา
การแต่งเนื้อร้องเนี่ย <laughs> เอาซะทางการเลย ก็ คนที่แต่งเนื้อร้องหลักๆก็จะเป็นไอซ์กับเอิร์ธนะครับคือคนนึงได้ท่อนนั้นท่อนนี้ครับแล้วก็มารวมๆกันก็ออกเป็นหนึ่งเพลง เพลงเราที่แต่งมามันก็คือแฝงคติไว้ให้คนฟังได้คิดตามที่ไม่ใช่ฟังเพื่อไพเราะเฉยๆ เพลงของ Aow-unda ก็จะเป็นร็อคใต้ครับ คำจำกัดความคือร็อคใต้ตอนแรกจะเป็นอินดี้ร็อคใต้ครับแต่เขิน <laughs> ไม่อยากเป็นเด็กอินดี้ จะเป็นอินดี้ร็อกใต้ก็แปลกๆครับเลยเป็นร็อคใต้ธรรมดาดีกว่า ก็ตอนนี้เราก็ทำให้มันฟังง่ายขึ้น อะไรแบบนี้ครับให้มัน เพลงล่าสุดนะครับจะเป็นแบบจะเริ่มปรับเป็นตัวเองมากขึ้นแบบ ไม่ได้ไม่ได้อยากให้มันเป็นเพื่อชีวิตไงครับอยากให้มันเป็นร็อกใต้อยากให้มันเพลงร็อกแต่ภาษาใต้ แล้วเพลงนั้นคือใช่ที่สุดในตอนนี้ครับที่ทำมา เพลงไอยะครับ
เธอน่ารักไอ้ยะลังกาเธอสวยนะได้แต่แลได้แต่ชอบแต่ไม่เคยทำไร
คือเป็นเรื่องของเพื่อนจริงๆ เขาแอบชอบรุ่นน้องปีหนึ่งครับแต่เขาไม่เคยทำอะไรเลยครับเขาก็มาพูดแบบไอ้ยะ แบบไอ้ยะ น่ารักว่ะไอ้ยะอะไรแบบนี้ทุกวันครับจนเบื่อเลยเอามาแต่งเพลงเลย เริ่มรำคาญมาแล้ว ก็ <laughs> เลยแต่งเพลงเลยครับ เอ่อคำว่าไอ้ยะ ในเพลงนะก็เหมือนคำอุทานนะ ไอ้ยะมันก็แบบอะไรที่มันสุดยอดหรืออะไรแบบเนี้ย โอ้โห แบบเป็นคำอุทานครับมันไม่มีความหมายได้ตัว <laughs> แล้วก็เพลง Aow-unda ก็จะเป็น เกี่ยวกับท้องทะเลตอนนี้มันมีปัญหามาก ก็อยากให้ช่วยดูแล
ประเทศไทยมีอะไร อีกมากมายแถวเมืองใต้
เมโลดี้ในการแต่งน่าจะทำให้แบบว่าติดหูได้ง่ายจดจำง่ายครับ
คำติดปาก
ครับเป็น อ่าแล้วก็ถ้าคำด้วยอาจจะคำติดปากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าฟังปุ๊บอาจจะร้องได้เลยร้องตามได้เลยครั้งแรกอะไรเงี้ย
keyword อะไรเงี้ยนะ keyword
อ่าแล้วก็มี keyword ด้วยอะไรเงี้ย
keyword keyword
เฮ้ย
เฮ้ย
keyword อะ
แรงบันดาลใจที่แต่งเพลงนะ ก็จะเป็นเรื่องจริง หมดเลยครับ อย่างเพลง เอ่อเราจะจำก็ไปเจอคนสัก ที่แขนชื่อแฟนเขา ที่สายใต้ ครับ คือแบบ
เจอมาด้วยกัน
เจอจริงๆเลยครับแบบว่า อ้าวแล้วสักอย่างนี้แล้วถ้าแฟนคนใหม่อะทำไงอะก็เลยแบบว่า เออเอามาแต่งเพลงดีกว่า
แรกวันแรก ที่พี่ได้เจอน้องนั้น พี่ก็ฝัน ว่าน้องบริสุทธิ์สดใส ก็ได้ผล วันวันนั้น ที่มีเรื่องฟ้าน้องไปลงครับ ที่มาพบกันใจ ไม่เห็นอะไรที่แก้มน้อง มันคงไม่ดี อะไรหมด
<laughs>
ประเทศไทยมีอะไร อีกมากมายแถวเมืองใต้มีอ่าวไทย อันดามันให้ดูแล เราคนไทยจะเที่ยวก็เที่ยวไทยแต่อย่าเที่ยวไปทำลายเลเขาทะเลดูซบเซาไม่ใช่เพราะใครเขาแต่เราเองไม่ดูแล Aow-unda ไม่จากไปอ่าวไทยอยู่ได้ตลอดจนเมื่อคนยังรักทะเลอันดามันยังอยู่ดีป่าไทยดี ยังดูแลชาดาดาดาว จะจะจะชาดีดาดี Aow-unda จะจะจะชาดีดาดีโด
ถ้านึกถึงอ่าวอันดาคำเดียวคือเพลงใต้ครับร็อคใต้ก็ การที่เพลงเราทำมา เราก็คิดนะครับหวังว่าคนภาคอื่นจะทำความเข้าใจกับเพลงเรา ฮะก็ ตอนนี้ก็ส่งเพลงไปเปิดที่คลื่นเอ่อ New Wave Radio ของเชียงใหม่ตอนนี้ก็มีคนขอเพลงแล้วก็คนโทรมาถามว่าเอออายะนี่มันแปลว่าอะไรอะไรแบบเนี้ย
ที่แรกที่ไปเล่นนะครับคือ ม.Rungsit เนี่ยนะครับ <laughs> ไม่ได้ยังไม่ได้ไปไหนไกล
อยู่แถวนี้นะครับ
ก็เล่นคอนเสิร์ต ของ
ไส้
งามไส้ครับ
พอเล่นไปปุ๊บมันมี คนร้องเพลงเราร้องตามมาเลยครับแล้วแบบ ขนลุก <laughs> เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ <laughs> มันเป็นความฝันอยู่แล้วครับว่า ต้องมีแฟนๆมาร้องเพลงของเราได้อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ที่แรกที่เรา ได้ค่าตอบแทนนะครับที่ไปเล่นดนตรีก็ เปิดหมวกช่วยน้ำท่วมนครศรีธรรมราชตอนนั้นนะครับ
ซื้อเรือ
ไปซื้อเรือท้องแบนครับ ก็เล่นหน้าเมเจอร์ Rungsit ได้เงินเล่นสามวัน สี่พัน กว่าบาท ก็ดีใจมากครับแต่ไม่เอาสักบาทนะครับ <laughs> เผื่อคนที่ให้วันนั้นมาดูอยู่ก็เอาไปบริจาคเรียบร้อยแล้วครับตอนน้ำท่วมนครล่าสุดก็มีเรือ ท้องแบนแล่นไปหน้าบ้านครับภูมิใจ
เราเองไม่รู้
มันก็มีทุกแบบอะครับบางครั้งอาการหมั่นไส้มันก็ไม่ได้ออกตรงๆอะคือเราพยายามจริงจังกับผลงานเพื่อให้มันออกมาดีครับ feedback ที่ดีก็มีครับแบบว่า พี่วงพี่เป็นกำลังใจให้ผมทำเพลงต่อไปเพราะว่าพี่ก็เริ่มจากจุดเล็กๆรุ่นน้องก็จะบอกว่าเออเนี่ยผมดูวงพี่แล้วผมอยากทำเพลงอะไรเงี้ยนะ
เกือบทุกอย่างนะครับที่ที่ออกมาเป็นเพลงครับเกือบทุกอย่างเลยที่เรียนมาครับก็เรียนดนตรีก็จะมีวิชา pop song แต่งเพลงป๊อปอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีเขาก็เขาก็สอนทุกอย่างเลยครับการแต่งเพลงทั้งการวางคอร์ดทำเมโลดี้
ตั้งไมค์ครับ
อืม
การบันทึกเสียงตั้งไมค์กลองเราก็ทำกันเองหมดเลยครับอัด อัดกันก็คือเพลงใหม่ที่จะต่อจากเพลงไอย่านี้ก็เพิ่งไปอ่านมา เราทำทุกขั้นตอนเองหมดเลยทั้งเป็น sound en เป็น songwriting เป็นโปรดิวเซอร์
ครับเป็นกันเองหมดในวงนี้
เป็นเองคือทำทุกอย่างครับก็คือตรงกับที่เรียนเด๊ะๆเลยฮะ ก็เลยเหมือนเป็นการลองของจริงไปเลย
เรามันคนไม่ทราบอะไรจะทำอะไรก็กลัวไม่งาม ก็กลัวเจ็บ
คาดหวังอะไรจากวันข้างหน้านะครับ
คงอาจจะคาดหวังว่าจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆครับ คือคงกลัวที่สุดคือกลัวไม่ได้ทำมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
คำ เปรยเปรยที่คนเฉยเฉย
ถ้าหากว่าไม่ได้เรียนที่ม.Rungsit นะครับ ก็คง ไม่มีทางที่ จะเป็นรูปเป็นร่างได้เร็วขนาดนี้เพราะว่า โดยด้วยสาขาแล้วด้วยเราทำเพลง มันเลยทุกอย่างมันดูง่ายสำหรับเราที่สำหรับผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ คือมันแบบอาจารย์เขาให้ความรู้เราทุกอย่าง เราถึงฝันอาจจะถึงฝันได้เร็วกว่าเดิมเพราะ เราได้มาเรียนจริงจังครับ ไม่ได้ทำให้เสียนะครับแล้วก็ทำให้เราผ่อนคลายด้วยครับ แบบได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงถ้าที่เสียจริงคือเป็นเฉพาะตัวบุคคลมากกว่า
อืมมาซ้อมกันดีกว่าเล่นเพลงที่เราชอบหรือว่าเรามาทำเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้เราแบบผ่อนคลายขึ้นอีกครับอาจจะทำให้เราเรียนดีกว่าเดิมอีกครับ
ถึงไม่เล่นดนตรีผมก็เชื่อว่าก็ยังเอาเวลาไปเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิม
ลองมองดูข้างใน จะมีบ้างไหมใครมองข้างใน เรามันคนไม่ซาอะไรจะทำอะไรก็กลัวไม่งาม
ทำให้ดีที่สุดนะครับ
คบเพื่อนดีก็จะทำให้เราชีวิตดีขึ้นนะ
ผมเชื่อว่าความอดทนครับ
ขยันเข้าไว้ครับ
สำคัญเลยคือการแบ่งเวลาครับ
บางทีโชคชะตาอาจจะไม่เข้าข้างเรา แต่ถ้าเราขยัน
ที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้
ก็สู้ๆกับชีวิตครับ
เฉยเฉยไม่เคยได้คิด คือคิดจะบอกไป
คนที่กำลังจะเอนทรานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยากให้เขาแบบทำให้เต็มที่ ถ้าทำเต็มที่แล้วมันเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็ยอมรับที่เราเป็นเราอะครับ
ถ้าเอ็นไม่ติดก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะว่าอนาคตของเรามันเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ
พยายามค้นหาตัวเองให้เจอก่อนนะครับว่าชอบอะไร
อย่าอย่ามองอย่ามองเรื่องชื่อมหาลัยเป็นปัจจัยหลัก ต่อให้จบมหาลัยที่มีชื่อเสียงแต่ว่าคุณคุณไม่เก่งก็หางานไม่ได้อยู่ดีอะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนในที่ที่เราต้องการ แต่ยังมีที่อื่นที่เป็นแนวทางของเรา ถ้าเรามีความสามารถ เราก็ประสบความสำเร็จได้ครับ
กลัวเจ็บกลัวช้ำกลัวเป็นเรื่องยาว
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรที่แน่นอน อย่าไปยึดติดอะไร
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
อย่าท้อกับโชคชะตาครับ ถ้าคุณพยายามถึงที่สุดแล้วครับ
เวลาไม่เคยคอยใครครับ คิดอะไรก็ทำซะ
คือคิดจะบอกไป ว่าจะชอบยังไง
อยากจะฝาก Facebook Fanpage นะฮะ search ว่า Aow-unda ครับ แล้วก็ผลงานทาง YouTube ทาง Fat Radio ก็อยากให้ขอเพลงขอกันเยอะๆ ถ้าเห็นใจเรา <laughs> ก็อยากให้ได้ดูกันเยอะๆครับ
เพลงที่แต่งให้กับเอ่อรายการเราอะค่ะร้องกันได้ทุกคนไหม
ยังครับเพิ่ง <laughs> รู้ตอนสามทุ่มเองครับว่าต้องแต่ง
ลองก่อนลองสักครั้ง อย่าหยุดยั้ง ความตั้งใจ ลองดูก่อนลองดูไหม ไม่มีอะไรจะเสียหาย เชื่อว่าพวกคุณต้องทำได้ แน่นอน เอที ไอดอล ไอดอลคุณคือใคร ไอดอลคุณเป็นใคร ไอดอลคุณคือใคร TheEighteens Idol.